AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
AUDI FAMILY นะคะ
วันนี้ใครไม่ได้ตังไปโรงเรียนบ้างคะออดี้อ่านมาก่อนคุยก่อน วันนี้ได้ตังไปโรงเรียนเปล่า
ไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะว่าไม่กินห้าง
ก็เลยอดได้40 บาทไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ไปขอเพื่อนกินค่ะ
ไปขอเพื่อนกินเหรอ แต่ว่าวันนี้คุณแม่ก็เลยปลอบใจนะคะ ด้วยซิเวนเซนจูจู
อะไรแล้วเต็มเลย
อร่อย
นี่น่ากินไหมทุกคน อันนี้ที่รู้ไหมว่าวิปครีมเป็นช็อกโกแลตนะ
หวานหวานทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้ใครมา เมื่อกี้พี่โต้กับใครมา
พัดลม
พัดลม พรุ่งนี้จะกินข้าวไปโรงเรียนไหมคะ
อุ้ย
กินข้าวไปโรงเรียนไหมคะพรุ่งนี้
ไม่กินก็ได้
ถ้าไม่กินจะโดนอะไร
โอ้กล้วยเหรอ
ฟัง
โดนหักตังค์นะคะ
แต่เอาไปให้หมด
นี่ออดี้ อันนี้รสสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่นี่คือรสสตรอเบอรี่
อร่อยไหม
นี่คือรสช็อกโกแลต
อันนี้น่าจะอร่อย อันนี้คือ
ช็อกโกแลต
กล้วย อันนี้คือวิปครีมไอ้นี่นะ ช็อกโกแลตใช่ไหม
ทำไมเป็นสีขาว
อันนี้อร่อยไหมอ่ะ อันนี้อร่อย
ส่งลูกมากินไม่เอาแม่มาด้วยขับลูกใหญ่มาเลย
คุณแม่
อันนี้
ขอไอติม
ข้างในมีโคนด้วย
อร่อยมาก
อันนี้เท่าไหร่นะ
229
อันนี้เป็นกล้วย มีตาดำมากินด้วยนะคะเจนีอดมา
ไม่เอาแม่มาด้วย
ค่อยซื้ออย่างอื่นมาให้เจนีเนาะ
น้ำตาล หวานหวานนะ
อันนี้อร่อย นี่
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยคริสต์มาสสเวนเซ่นเป็น white chocolate แน่เลยใช่ไหม
ลองชิม
เป็น white chocolate
ไม่ช็อกโกแลต
เรียกลมมันเนี่ย
ไม่ล้มหรอกค่ะ เพราะว่ามันมี
โคม
โคนอยู่ข้างในนะ
ก็เต็มเลย กินไม่ได้
ทำไม
กินได้
ทำไม
ก็เราบอกว่ากินไม่ได้อะเรากินกันไปแล้วบอกกินไม่ได้เอาให้
<laughs> ว้า
เราเคี้ยวได้เหรอที่ไปถอนฟัน
ไม่ได้ เหลือข้างซ้ายนี่ไง
พี่โต้อดกินเลยอ่ะ รีบไปดูหนัง
อืม
โอ้ มีคำใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวขออีกคำนึงทำยังไง โอ้ ของโปรด
หมาก็ไม่มีกระดาษให้มันเนี่ย
เฮ้ยออดี้ ซื้อ แก้วน้ำไหมพรมแล้วอะไรอีก
หลอด
ลืมเลยดีนะเดี๋ยวไปดูที่ DIY
มาทำยังไง
ทำไมอ่ะ
ตัวความรักเลย
เบาหวาน อันนี้กินกล้วยโชว์หน่อยกล้วยเคลือบช็อกโกแลต
ไม่ชอบกินถั่ว
ไม่ได้ ต้องกินโชว์ทุกอัน จะได้บอกเพื่อนๆได้ว่าอร่อยไหม หยิบมาเลยกล้วยเคลือบช็อกโกแลต ออดี้เขาไม่ชอบกินถั่วไม่รู้เป็นไรมันติดฟันเหรอ
ไม่ใช่มันแบบ
อันนี้กินได้ปะ
ใช่มันติดฟันแล้วมันก็ไม่อร่อย
เอาเลยอันนี้กินได้ไหม
ใช่
ฐานเนี่ย
เป็นยังไงบ้างนี่เป็นกล้วยแล้วก็กล้วยเชื่อมช็อกโกแลต
<laughs> กินได้เนี่ยฐาน
เออไม่ได้
ตาดำถามว่าถ้วยนี้กินได้ไหมออดี้บอกว่าได้
อันนี้คือว่าอันนี้คือว่าอันนี้กินได้
เป็นไงเป็นไงกล้วยเชื่อมช็อกโกแลตอร่อยไหม อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์หล่น
เออ
กล้วยเชื่อมช็อกโกแลตอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยนะ
นี่ก็บราวนี่
ทุกคนว่าเราจะกินกันหมดไหม3คน
บราวนี่
มีออดี้มีตาดำมีคุณแม่3 คน
บราวนี่ค่ะคุณแม่
3คนกินหมดไหม ไม่หมดต้องหมดนะคะไม่หมดปรับตังออดี้ค่ะ
นี่ก็มีมัชเมลโล่ค่ะ
ใส่ถุงแค่ถุงเย็น
ใส่ถุง ตาดำบอกเอาใส่ถุงออดี้ทำเป็นข้าวแกง
ใส่ถุงเย็น
นะ
ตัวเตี้ย
โอ้ อร่อยปะข้างในมีอะไรปะไม่มีอร่อยไหมโคนอร่อยไหม
ไม่รู้อ่ะ
วิปครีมช็อกโกแลตอร่อยไหมคะ อร่อย
นี่อ๋อนี่ถ้วย
โคน
ถ้วยเฮ้ยอ้าวเลอะแล้วเลอะแล้ว
ตอบ
เอาแล้วเลอะผมแล้วทุกคน
ไม่มีกระดาษ
ว้ายกินยังไงวะเนี่ย
เอาเอาไปกันใหญ่เลย
เอ้า ทุกคน ไปห้องน้ำไหม
โอ้ย
ขอพี่เขาล้างไหมอะ
อะไรช่วย อะไรช่วย มาถือไว้นะ
ไม่ ไปใหญ่เลยทุกคน
เช็ดให้
ไป เป็นผมขาวไปแล้ว
เอาดิ
ผมมันแก่
ล่าสุดเป็นน้องที่ผมขาวไปแล้วค่ะทุกคน
ไปย้อมสีผมมาค่ะ
แม่มาดิ
ตายตายให้ตาดำเช็ดให้ทุกคน
เอามาดิ ไหนดิ
โอ้ยหัวจะปวดอ่ะยังต่อ
ไม่อร่อย
ฮะ
อร่อย
เนี่ย นะ
ไม่อร่อยอ่ะ
กลับไปสระผมนะคะ เดี๋ยวเปื้อนอีกอันนึง เป็นนางพญาผมขาวไปแล้ว
อืม จับไว้ด้วย
จับไว้ดู เหนียวว่ากลับไปสระผมนะ โอ้โหกินเละเทะมากเลย ลูกใครก็ไม่รู้
นี่คุณแม่เราก็จะมากินวิปครีมออกแล้วก็เราจะมากินโคน
ออดี้อ้วนนะลูกนะ
โจ้
โอ้
โอ้ยคนนี้จะทำเลอะเทอะนะ ไม่ดี ตาไม่อยากกิน น้ำตาลขึ้น
อืม
กัดกัดกัดอ่ะ
ไก่ถูก
กัดกัดหน่อย กัดคำใหญ่ๆ
กินน้ำก่อน
โอ้ กลับไปต้องกินข้าวอีกนะ รู้ไหมคะ อืม <laughs> กินพิเรนมาก ข้างในมีอะไรปะ ไม่มีนะคะ เดี๋ยวให้ออดี้ไปกินก่อน
มี
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินกันหมดไหมทุกคน
คุณแม่มี
มีอะไร อ่ะ อ๋อ ข้างในมีอันนี้อีก <laughs> เดี๋ยวเราขอไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินกันหมดไหม เดี๋ยวรอเลย เละมาก เหลือแบบเละไปหมดเลยอะไรมั่งก็ไม่รู้อ่ะ เอาดิ
เงินก็ประมาณนี้นะคะ
นี่นะคะ ยอด เฮ้ย เอาที่ไปกดไปลบผมพี่เขาทำไม 229 ออดี้เป็นคนจ่ายนะทุกคน <laughs> โอเคนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
โอ้
AUDI FAMILY ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย